สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่นะครับที่จะเข้ามาในช่วงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่อาจจะดูมีความน่าสนใจประมาณหนึ่งนั่นก็คือทางมิโดริชุดเมดนั่นเองนะครับซึ่งมิโดริชุดเมดนะครับเป็นตัวละครที่มีความคล้ายๆคลึงกับทางโมโมอิเลยแต่ว่าจุดเด่นจะมีความแตกต่างกันไปอย่างชัดเจนโดยสิ้นเชิงเลยนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันนะว่าตัวละครนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างความน่าสนใจสำหรับตัวละครนี้ skill ต่างๆเป็นยังไง showcase ของการใช้งาน skill เป็นยังไง แล้วก็ความน่าเปิดส่วนตัวผมให้ประมาณไหนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของทางมิโดริชุดเมดนะครับผมว่าตัวละครนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูข้อมูลของทางมิโดริชุดเมดกันนะครับ ก็มิโดริชุดเมดนะครับผมเป็นตัวละคร striker นะครับผมเป็นตัวละคร สาม ดาว เป็นตัวละครถาวรนะครับผมหาได้จากตู้อื่นๆในอนาคตเช่นกันด้วยการหลุด rate อะไรพวกนี้เนอะโดยตัวละครนี้นะครับอยู่ในบทบาทของตัวละคร dealer การโจมตีสีม่วง เกราะสีแดงนะครับผมอยู่ทางโรงเรียนสังกัดมิลเลนเนียมแล้วก็จะใช้อาวุธเป็น เอส อาร์ นะครับผมโดยจะยืนอยู่ที่ระยะด้านหลังนั่นเอง พื้นที่หนักนะครับจะอยู่ที่พื้นที่กลางแจ้ง อุปกรณ์นะครับผมใช้เป็นตัวของหมวก ใช้เป็นตัว hairpin แล้วก็ใช้เป็นตัวนาฬิกานั่นเองนะครับอาจจะเห็นว่าข้อมูลหลาย ๆ อย่างของตัวละครตรงนี้นะ มีความคล้าย ๆ กันกับทางโมโมอิชุดเมดมาก ๆ เลย ยกเว้นในเรื่องของปืนอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ skill มั่งสำหรับมิโดริชุดเมดนะครับต้องบอกว่า skill เมื่อเทียบกันกับทางโมโมอินะค่อนข้างจะ plain แบบมาก ๆ เลย ซึ่งทีนี้นะครับเรามาดูกันว่า skill เป็นยังไงบ้างนะ โดย อี เอ็กซ์ skill นะครับผมค่า cost ห้า โจมตีใส่ หนึ่ง เป้าหมายนะครับ โดยทำ damage ที่ level max นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คือเป็นการโจมตีล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมากมายนะอ่าแต่ว่าการโจมตีตรงนี้มันจะแบ่งออกมาเป็นหลายๆฮิตด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าเรามาเช็คนะก็จะเห็นว่ามันมีการแบ่งออกมาเป็น หก ฮิตนั่นเองนะครับกับการโจมตีตรงนี้ ถัดมานะครับผม Basic Skill ทุกๆ สามสิบ วินาทีนะครับจะทำการ buff ตัวเองนะครับผมในเรื่องของพลังโจมตี สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบสาม วินาที Enhance Skill นะครับผมก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง และถ้าเกิดว่ามีการขึ้นปืน สอง ขึ้นมานะครับผมจะได้เรื่องของประสิทธิภาพกระสุนม่วง มาให้กับตัวของทาง มิโดริชุดเมดขึ้นมา แล้วก็ Sub Skill นะผมก็คือจะมีการ buff ค่า Critical ให้กับตัวเองเป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับเมื่อมีการกดใช้งาน อี เอ็กซ์ Skill ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งผลของการที่ใช้ Sub Skill ตรงนี้ก็ส่งผลกับในจังหวะที่มีการกด E Skill ในจังหวะนั้นด้วยเช่นกันนะอ่าก็จะมี skill รูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น skill ในการ nuke หนักๆหนึ่งที่ แล้วที่เหลือก็คือ skill ในการ buff ตัวเองอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการปั้นใช้งานอะไรต่างๆนิดนึงก็คือตัวละครนี้ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ยังแทบไม่เห็นงานอะไรเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของการจะปั้นใช้งานจริงๆแล้วกันก็ทีเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูว่า ตอนที่เชเซตแกนเรดบอสเข้ามาจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะมีการพูดถึงนะครับในช่วงสรุปนะ เพราะว่าใน part ตรงนี้ผมอัดไว้ก่อนแล้วนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งทีนี้อยากรู้ว่าจะมีการใช้งานในส่วนของเชเซตหรือไม่ รอไปส่วนของการสรุปแล้วกันนะครับ อันนี้นะ ซึ่งทีนี้นะครับเรื่องของการปั้นก็แนะนำว่า ห้า ดาวปืน สอง หรือปืน สาม เลย เพราะว่าเป็นตัวละคร damage นะ แล้วก็ด้วยความที่ตัวละครตรงนี้นะครับปืน สอง น่าสนใจเช่นกันก็คือเสริมในเรื่องของประสิทธิภาพกระสุนม่วงให้กับตัวของน้องแกเองทำให้ตัวละครนี้ดูมีความน่าสนใจในกรณีที่เราจะนำไปลงกับพวกศัตรูที่เป็นเกราะม่วงนั่นเองนะครับ อุปกรณ์เช่นกันเลยเหมือนกับตัวของพี่เขาเลยนะครับผมก็คือต้องมีการใส่ของทุกอย่างนะครับแล้วก็ต้องมีการอัพทั้งหมดเลยเพราะจะไปส่งเสริมกับการทำ damage การทำ cri อะไรต่างๆของตัวละครตรงนี้นั่นเอง ส่วนเรื่องของ skill นะครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าใครจะเล่นตัวนี้จริงๆจังๆนะ คุณควรจะต้อง all max นะครับผมเพื่อเสริมในเรื่องของการ nuke จาก EX skill ให้มันดีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการ buff พลังโจมตีต่างๆ ประสิทธิภาพกระสุนม่วงรวมถึงความสามารถในการที่จะทำ critical ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะ skill ตัวนี้ค่อนข้าง plain เนอะแล้วก็ถ้าเทียบกับทางโมโมอิชุด maid ส่วนตัว ถือว่าโมโมอิชุด maid ดูมีราศีสำหรับการที่จะขึ้นไปสู่การเป็น meta ได้มากกว่า ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับทีอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของที่ใช้ในการอัพทาง มิโดริชุด maid นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะ โดยของที่ใช้ในการอัพ มิโดริชุด maid นะครับผมก็จะมีในส่วนของพวกสมุดแล้วก็ disc ของทางมิเลเนียมนะครับผมแล้วก็จะมี artifact นะครับที่เป็นตัวลูกเต๋ากับตัวของไฟตอส disc นะครับผมถ้าเกิดว่าใครต้องการจะอัพนะ ก็เตรียมตัวหาไว้รอได้เลยนั่นเองนะครับ เรามาดู showcase ของการใช้งาน มิโดริชุด maid กันแล้วกันนะครับว่า skill รูปแบบมันเป็นประมาณไหนเนอะอ่าก็เดี๋ยวเรามาโชว์กันให้ดูแล้วกันนะ คือต้องบอกว่า skill ตัวนี้มันค่อนข้างจะ plain นิดนึงนะเออถ้าเกิดว่าดูอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า skill มันเป็นประมาณไหนเนอะอ่ะก็เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวเราดู skill นะเนี่ยครับ
システム
ค่า cost อยู่ที่ห้านะครับผมก็คือเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่า cost
対応レベル最大に設定します。
จัดว่าแพงประมาณนึงเลยนะครับ อ่ะซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอให้ค่า cost มาถึงก่อนนะครับเมื่อเรามีการกดใช้งาน skill ปั๊บ
落ち着いて、一つずつ。
เนี่ยครับจะเห็นว่าการโจมตีเป็นโจมตีหลายๆฮิตเนอะและให้สังเกตบนหัวเมื่อกี้นะครับตอนที่มีการกดใช้ skill ปั๊บจะมีการ buff cri ให้กับตัวน้องแกทันทีเลยนะครับนั่นหมายความว่า sub skill ที่มีการ buff ตรงนี้จะส่งผลกับการใช้งาน EX skill ในช็อตแรกด้วยนั่นเองนะครับอ่าก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่ skill ค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วก็จะไปเน้นหนักในการ buff ในส่วนของการทำ burst หนักๆหนึ่งทีอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ เรามาสรุปเกี่ยวกับทาง มิโดริชุด maid กันนะครับก็ตัวละครตรงนี้เป็นตัวละครสามดาวเป็นตัวละครถาวรนะครับสามารถหลุด rate ได้จากตู้อื่นๆในอนาคตเช่นกัน โดยตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละคร striker อยู่ในบทบาทของตัวละคร dealer การโจมตีสีม่วงเกราะสีแดงนะครับผมถนัดที่พื้นที่กลางแจ้ง จุดเด่นของตัวละครตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวละครที่เน้นในการ nuke หนักๆหนึ่งที่ใส่เป้าหมายที่เป็นเป้าเดี่ยวนะครับเป็นพวกตัวละครกระสุนม่วงเนอะโดยค่า cost จะแพงนิดนึงนะสำหรับตัวละครตรงนี้ลำดับการอัพ skill นะครับผมด้วยความที่ตัวละครตรงนี้เป็นตัวละคร nuke หนักเนอะ EX skill จะมีความสำคัญมากๆและ skill อื่นๆนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ฟังในส่วนของ skill มันจะเป็น skill ในการ buff ให้กับตัวเอง ฉะนั้น skill ของตัวละครตรงนี้นะครับจำเป็นต้องอัพทุก skill เลยในกรณีที่ใครจะปั้นมาใช้งานนั่นเองนะครับ เรื่องการปั้นดาวก็แนะนำว่าใครจะใช้งานจริงๆ ขึ้นไป ห้า ดาวปืน สอง ปืน สาม เลยเพราะว่าปืน สอง เพิ่มประสิทธิภาพกระสุนม่วงในกรณีที่เราต้องตีกับพวกบอสเกราะม่วงจะจำเป็นมากๆแล้วก็ปืน สาม นะครับผมถ้าเกิดว่าต้องไปสู้กับศัตรูที่อยู่ในพื้นที่กลางแจ้งนะครับผมก็จะส่งเสริมทำให้สามารถทำ damage ได้ดีมากขึ้นนั่นเองอ่ะทีนี้พูดถึงการใช้งานแล้วกันนะครับปัจจุบันนี้ที่เห็นมานะครับในช่วง หก เดือนตรงนี้ เราจะเห็นว่าเป็นตัวละครตัวเลือกแรกแล้วกันสำหรับการตีกับบอสเชเซต Grand Raid Boss นะครับผมที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะแล้วก็มีการหยิบใช้งานค่อนข้างบ่อยถ้าเทียบกับทางโมโมอิชุด maid นะสมมติว่านำมาเทียบกันนะครับก็จะไปนิยมการใช้งานอยู่ที่คอนเทนต์ตรงนั้นแต่ก็มีเพียงแค่งานเดียวเท่านั้นสำหรับในช่วงเวลา หก เดือนตรงนี้นะแล้วก็ในกรณีที่สมมติว่าเราไม่ได้เปิดหรือว่าเราไม่มีนะหรือว่าไม่มีใครตั้งยืมอย่างเงี้ยเรายังสามารถใช้ตัวละครอื่นในการทดแทนส่วนตรงนี้ได้อยู่เช่นกันด้วยนั่นเองอ่าคือมันไม่ใช่ตัวละครที่ must ขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะมีงานหลักที่เราได้เห็นแต่ก็ย้ำว่างานหลักตรงนั้นมันคือ Grand Raid Boss นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้ให้ค่ากับ Grand Raid Boss มากขนาดนั้นอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งทีนี้มาพูดถึงความน่าเปิดแล้วกันส่วนตัวผมให้อยู่ที่ หก เต็ม สิบ นะครับผมอย่างน้อยๆผมให้คะแนนขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เห็นแล้วว่าตัวละครนี้มันสามารถใช้งานได้จริงเพียงแต่ว่ามันต้องรอในเรื่องของโอกาสแล้วก็ความเหมาะสมกับตัวละครตรงนี้กับการใช้งานนั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับกับทาง มิโดริชุดเมดนะถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมไปด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถติดตามคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ